เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม New World Wiggle Voyage กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน เป็นอีเวนต์นะครับสำหรับคนที่เล่นกันมาเรื่อยๆนะครับ จากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ผมได้ทำการลงคลิปเอาไว้เนาะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับ มัวแต่ไปในส่วนของเจ้าลูกพี่อีรอสนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมนะครับ เป็นอีเวนต์นะครับ เกี่ยวกับในส่วนของเจ้าตัวละครนะครับ นั่นก็คือเราไปที่ท่าแสงนะครับ นี่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คือมาโก้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าฟินิกนะครับ เจ้าตัวนกฟินิกมาโก้นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้นี่เป็นตัวที่ในอนิเมะเนาะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใครหลายๆคนค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับ หนึ่งในนั้นก็ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของอีเวนต์นะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ กดไปที่อีเวนต์นะครับ นี่เลยนะครับอีเวนต์กดไปที่ Hancock นะครับ เป็นอันแรกเลยนะครับ อันบนสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนก็เราสามารถกดนะครับในส่วนของหานะครับ เจ้าตัว มาโก้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะ นี่นะครับ ผมเลือกเป็นมาโก้เนาะ ตอนนี้นะครับ เราสามารถกดฟรีได้1ครั้งนะครับ ส่วนกดฟรีไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โห ได้ผลปีศาจ150 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ rate การออกก่อนเลยละกันนะครับ นี่เลย rate การออกนะครับ ก็จะมีในส่วนของเจ้ามาโก้ของเรานะครับ นั่นก็คือ 1.1% นะครับ rate การออกนะครับ ก็อันอื่นก็ตามนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับว่ามันน่าสุ่มไหมอะไรยังไงนะครับ มันน่ากดไหมนะครับ กด1ครั้ง 300 ผลปีศาจสีทองนะครับ ถ้ากด 10 ครั้งก็จะลดลงมานะครับ เป็น 2,400 นะครับ ปกติ 1 ครั้ง 300 ถ้า 10 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 3,000 เนาะ แต่ถ้าเรากดทีเดียว 10 ครั้งก็จะลดเหลือ 2,400 ผลปีศาจสีทองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ผมมีในส่วนของผลปีศาจนะครับ อยู่ที่ 20,000 กว่าเนาะ แต่นะครับ แต่ผมจะไม่ได้มาสุ่มนะครับ อันนี้มาพูดเฉยๆนะครับ มาพูดคุยเฉยๆนะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะครับ เรียกได้ว่า ผมคิดว่าเกือบจะที่สุดของเกมแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่นับสายโจมตีหรือสาย สายแท้งสาย support อะไรต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวในส่วนของสาย heal เนาะ แล้วก็สร้างโล่ป้องกันให้เพื่อนนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้นี่ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ โคตรจะเก่งเลยนะครับ แล้วก็ โคตรจะเท่เลยนะครับ skill ก็แบบเท่มากๆเลยนะครับ แต่นะครับผมจะไม่สุ่มนะครับทำไมถึงไม่สุ่มนะครับ rate การออกมันน้อยเกินไปนะครับ น้อยไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้นะครับ เราต้องเอามาทำดาวนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ธาตุแสง นะครับธาตุแสงคือธาตุสีเหลืองนะ เนี่ยนะครับธาตุสีเหลืองกับธาตุสีแดงนะครับ ค่อนข้างที่จะ rate ออกแบบตัวละครแบบปั้นยากมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้มา1ตัวนะครับโอ้โหแทบจะร้องไห้นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ทำการข้ามไปก่อนนะครับ <laughs> ผมจะไม่สุ่มนะครับมาพูดเฉยๆนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สุ่มได้เลยนะครับ แต่นะครับ มีคำว่าแต่นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมจะไม่ให้ทุกคนแบบผิดหวังนะครับ ไม่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมจะทำการเปิดนะครับในส่วนของ ตู้สุ่มนะครับตู้เลท แบบปกติสีทองแล้วก็สี แบบสีฟ้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีผลปีศาจค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับโอเคนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่ได้นับมานะว่าสุ่มทั้งหมดกี่ใบนะครับแต่ ไม่ต่ำกว่า100ใบหรือ 200-300 ใบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวเราไป ขอเป็น สีฟ้าก่อนเลยละกันนะครับ10ใบแรกนะครับไปครับ ผมกดข้ามอย่างนี้ไปเลยนะครับ ไปครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกดข้ามไปเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ข้ามไปครับ ข้ามไปรัวๆเลยครับ นี่เลยครับ ข้ามไปครับลูฟี่นะครับ4ดาวนะครับ ไปครับ ข้ามไปครับ ไปกันแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นในส่วนของ ตู้สีทองดีกว่านะครับ ตู้นี้ผมจะกดแบบรัวๆเลยนะครับ ไปครับ โรบินครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ126 26 ใบนะครับเหลืออยู่6ใบก็เปิดไปแล้วนะครับ120 ใบนะครับเป็นที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ไปสีทองบ้างนะครับ ไปครับ ไม่รู้ว่ามัลโก้จะอยู่ในตู้นี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ
海で名を上げることが怖くて。
โอ้โหตัวอะไรครับเนี่ย
これはまたとないチャンスだ。
เวเปอร์นะครับ
美しい心に。
โอ้โห รอบนี้ได้สีทอง2ตัวครับทุกคน ถือว่าคุ้มนะครับ นี่นะครับ ไปครับ
任せて。
โอเคสีทองอีกแล้วนะครับ ไปครับ ได้สีทองมาแล้วนะครับโอ้โหได้แฟรงกี้ครับทุกคน
スーパー任せろ。よーし、
โอเคครับ
みんなご苦労。
ตอนนี้ได้กรอบทองมา4ตัวนะครับ4ตัวแล้ว รอบนี้น่าจะเกลือครับทุกคนเรียบร้อย
ひどいことする。
นะครับ ไปครับไปต่อเลยครับ
行くぜ。
ออกมาเป็น
おかま上、貫くあちしはおか
คราวนี้เราจะใช้ในส่วนของผลปีศาจแล้วนะครับไปครับ
ま。
ข้ามไปครับตัวอะไรครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อครับ ผมไม่ได้นับนะว่ากี่ใบนะครับ ผมจะเปิดให้ ผลปีศาจหมดเลยนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรครับนี่ ไปครับ เกลือจะจัดเลยครับรอบนี้ เฮ้ยกระเป๋าเต็มครับน่าจะเต็มเนาะผมทำการย่อยก่อนนะครับ โอเคแค่นี้พอนะครับ ไปต่อครับ อีก10ใบนะครับ จบแล้วไปต่อครับ ขอตัวเทพๆสักหนึ่งตัว โอ้โห เกลือครับทุกคน ไปครับ ตัวอะไรเอ่ยออกมา เรียกได้ว่า ไม่มีจะ ตัวดีๆออกมาเลยนะครับ ออกมาเป็น โอ้โหอีกแล้วเหรอ อีกแล้วล่ะครับเนี่ย ออกมาเป็น โอ้โห อะไรครับนี่ มอร์แกนนะครับ โรบินครับ ไปครับ โอ้โหแฟรงกี้อีกแล้วครับทุกคน
男をあげてみ。
せようじゃないの。
ได้แฟรงกี้มา2ตัวนะครับ
お前ら
เกลือครับ
ぶっ飛ばす。
ไปครับผมกดข้ามเลยนะ ออกมาเป็น อะไรครับเนี่ย ไปครับ เฮ้ยได้เรลี่อะทุกคน เรลี่ครับ โอ้โห แต่ผมคิดว่าได้มาตัวเดียวก็งั้นๆนะครับ ไปครับกดข้ามไปดิ ออกมาเป็น โอ้โห โอ้โหสุดท้ายแล้วทุกคน สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
海で名を上げること。
สุดท้าย โอ้โห
レディーを愛するために生まれてきた男だ。
หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าผลปีศาจนะครับแล้วก็ใบสุ่มผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นตรงนามินะครับ น่าจะได้อีกประมาณ4ตัวนะครับไปครับ เปิดออกมาเป็น โอ้โหสโมเกอร์นะครับ
お前は俺が始末する。
ไปครับอีก1ตัวออกมาเป็น โอ้โหเวเปอร์นะครับ
スタイルを変えよう。
ไปครับอีก1ตัวครับ โอ้โหมอร์แกนนะครับ ไปครับอีก1ตัวครับ ออกมาเป็น โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวพวกนี้นะครับสำหรับคนที่สุ่มได้มานะครับ มันยังมีประโยชน์นะครับที่ทำให้เรานะครับเอามาอัพ ในส่วนของ
哀れなり。
ข้ามขั้นนะครับตรงนี้เนาะ <coughs> นี่เลยนะครับ ข้ามขั้นต่างๆได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ จริงๆผมก็อยากได้เศษมาอัพข้ามขั้นนี่แหละถึงมาเปิดแบบทั้งหมดนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็มานะครับพูดคุยนะครับสำหรับเจ้าตัวมังโก้ นะครับ มาโก้นะครับนี่เลย จริงๆ ถามว่าเปิดดีไหมนะครับถ้าได้มันก็ดีนะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดครั้งละ 4,000 นะครับ มันไม่ใช่ 4,000 2,400 นะครับ มันไม่ได้ในส่วนของตัวละครอื่นๆด้วยนะครับมันก็เลยผมก็เลยมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถามว่าได้พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้นะครับเกียร์เนาะ พวกชุดเกราะอะไรต่างๆเนี่ย ดีไหมนะครับมันก็ดีนะครับจริงๆก็ดีนะครับแต่ว่า เอาไปคิดกันเองแล้วกันนะครับสำหรับ ID ใครที่นะครับตัวน้อยๆเนาะเพราะว่า แต่ละตัวที่เราจะอัพนะครับในส่วนของทำดาวเนาะ
勝負は預けよう。
ค่อนข้างที่จะใช้ <coughs> ในส่วนของเศษนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำให้มาเปิดเหมือนผมดีกว่านะครับจะได้เอาเศษมาปั้นตัวละครนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจอะไรยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ว